สวัสดีครับทุกคนครับ
โอ้โห
ฟังด้วยนะคะ
ตอนนี้อยู่ในช่อง Sorry นี่บอกเลยว่าไม่เคยเล่นแต่เคยดูแน่
จำเร็ว ไม่เคยดูเคยเปิดผ่าน
แปลว่าเล่นเป็นใช่ไหม
มาแล้วว่ะ
เฮ้ยไม่เขียวกันนะเขียวต้องใส่หน้ากากนี้เลยนะ
ไม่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 ผมจะไม่เขียว
แล้วทำไมเขาชื่อแซบวะ
ไม่ง่ายจริง
ทำไมเขาชื่อแซบวะ
แน่นอนเส้น
ผมตั้งเองอ่ะเว้ย้
โอ
กดอะไรอ่ะ spacebar
ไปบาปะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อ
อ่าพี่ได้เก้าว่ะน้อง
อ๋อเวลาผมศูนย์
พี่ได้เก้าอ่ะ มันเกมเศรษฐีอะเนาะ
ศูนย์อ่ะศูนย์สนิทอ่ะ
อ่าแล้วปืนนะปืนพี่ซอมบี้วางขวาด้วยปืนกินมัน
ศูนย์
โอ้แล้วทำไมผมเป็นผู้โชคดีที่ได้ศูนย์
อืม
<laughs>
อะไรอะมีวิญญาณเหรอ
เฮ้ย
ได้แบบแบบซอมบี้เหรอ
อะไรอะเอ
แบบนี้ก็ดีชอบแนวซอมบี้ครับ apocalypse
เฮ้ย
อ่านไม่ออกเลยอ่ะ
อะไร weapon
มีอาวุธอยู่ตรงนี้นะครับผมเอาไว้จัดการเพื่อนของคุณ
random
กุญแจหมดกุญแจหมดหรือว่า
<laughs>
ใครกุญแจน้อยสุดแพ้นะ
อุ้ยมีบอสอัญเชิญ
เฮ้ย
อืมฉันฉันได้เก้าทุกคนอุ้ยฉัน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 ได้กดก่อนอะไปละเจ็ด
ยังไงอ่ะ อ๋อ
อ๋อ
เออเข้าเข้า
บันได
เลือก
สุสานหรือไปถนนเออ
เลือก
กล้าหาญ วันนี้ฉันเป็นคนกล้าหาญโอ้ยใช่ซอมบี้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ย
อ่านี่อะไร
แหละ
เฮ้ยอะไรอะมะเขือม่วง
ดูไม่ออกไอ้เหี้ย ตาใครจ๊ะ
จะไปจะไปเท้าใหม่หนัว
นัว เอาไปตานัวนะจ๊ะ
อืม
หกเก้า เอาซอมบี้แดก
ไม่มันต้องหยุดก่อน
<laughs>
ถ้าถ้าหยุดตรงนั้นซอมบี้จะกินทันทีเลย
อืม
อุ้ยฮิว
ดีละ
เฮ้ยฮิวเลย
ยังไม่เจ็บไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
เราไปทำตัวไอ้นี่
ไม่ใช่ยังไม่เจ็บก็มัน
อ่า
<laughs> มาแม่งได้ศูนย์ไอ้เหี้ยสวยจัด
เออสวยเกิน
ตัวท้ายไง
อย่าแปด
<laughs> แปด
โอ้
คนแรกมันกำหนดกำหนดว่าใครได้ที่หลังใครได้ก่อน
เฮ้ยเลือกเลยเลือกเลยซ้ายขวาเอ้ยขวาล่าง
ขวาร้าย ซ้ายสลบ
อ้ออ้อลืมลืมบอกไปมันมันทำร้ายกันเองได้ด้วยนะ
ลงมาเลย
จ้ะ
แมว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 
นั่นเลย เฮ้ย ทางม้าลาย
ทางถนนจ่ายเลขสองเหรอ
ทางม้าลายสองไอ้สัส
เอ้ยสอง item วะสอง item หรือเปล่าฟ้าฟ้า
ทางม้าลายก็หมดนี่หว่ามาแค่ด้านล่างกับด้านซ้าย
เอาเอ้ย
อยู่อยู่กลางอยู่กลางถนนระวังรถชนนะพี่นะบอกไว้ก่อนนะ
ได้เลย
สอง step
ในกลางถนน
อันนี้อ่าเขาเลือกที่จะเอาของรังผึ้ง
เฮ้ยอะไรอะหลังพึ่ง
ใช่
ทำอะไรได้
เอ้ยไอ้สุกตาผม
ก็วางก็วางไว้
วาง
วางไว้แล้ว
ไป
ไว้เหรอเผื่อเพื่อนเดินเตะไปครับแซบแซบคุง
เก้า อุ้ยเจ็ดโอเค
เหมือนมาริโอปาร์ตี้
มึ งเป็น
เฮ้ย
เหรอ
ทีวีอะเนี่ย ทุกอย่างตัว
ผม
ทีวี
ตัวหิมะแม่งซ่าไปหมดเลย
ผมขออนุญาตไปด้านขวาเฮ้ยโดนไปเนี่ยโดนอะไรไปเนี่ยเฮ้ยฮัลโหลพี่เต้ยเฮ้ย
อุ้ย เอ่ย
อ่ะกูกูต้องขยับให้ด้วยเหรอเนี่ย มีตะบองเพชรด้วย ว้ามันเดินแล้ว
เดินแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันเดินมันเดิน
มันเดินแล้วมันเดินล่าเดี๋ยวไปออกล่า
เหมือนมาริโอปาร์ตี้
เฮ้ย
ต่อไปเอ้ย
เหรอ
เฮ้ยอันนี้
มาริ
มินิเกม
อะไรอ่ะ
โอปาร์ตี้มาริโอปาร์ตี้จริงด้วย
อืมอะไรอะ
มินิเกมเกม
เขาบอกว่า
เก็บ
U
ให้เก็บเก็บ
S
ต้องเอ่อเก็บ
เงินแล้วก็ไปสีตัวเอง
อืมเก็บเงินไปสีตัวเองใครมากสุดชนะ
เฮ้ย
เลือกสีอะไรมาครับเธอ
ระวังนะครับรถรถรถชุมนุมรถรถ
โห
อ๋อไม่
เฮ้ย
ชุมชน
จี
อ่ะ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 
รถอะไร เออเก็บเก็บเก็บครับลบลบมามาเก็บเยอะลบมาเก็บเยอะ
อี แล้วอันไหนสีแดงเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
อ้าว
หัวใส่อะไรก็ได้หัวใส่อะไรก็ได้เอ้ย
ตัวกูอยู่ไหนตัวกูอยู่ไหน
โอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้โอ้ยรถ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 ไม
โอ้ยทองทองเอ้ย โอ้ทอ่งทองทอง
อ้าเจ็บเจ็บอ้า
โอ้ยโอ้
โอ้
ย
โอ้โห
โอ้ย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 
กูเลือดสาด
โอ้ย
กูเลือดสาดเลยกูเลือดสาดเลยเออปืน
โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
ปืนเอ้ยมันไม่ใช่ปืนนะแซฟ
โอ้ย ผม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 โอ้โห
อ้า
โอ้ยโอ้ยรถเยอะเกินรถเยอะ
เฮ้ยกู
แน่น
เกิน
ได้ทองกูได้ทองกูได้
เดียว
โอ้ยโอ้ย
ทอง
ของแน่น
กูได้ทองกูได้ทอง
น้ำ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 
เออ
โอ้ยโอ้
น้ำเอ๊ะ
ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยทองทองทอง
น้ำ
โอ้โอ้โอ้
ทองทอง ทองทองโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มึงจะเอากูเออ
พี่เตยตายได้เหรอเว้ย โอ้ยโอ้ยไปไปครับไปไป
เฮ้ย จะหาเรื่องกับทีวีฮะ มีระวังอะทีวีพังนะ
เฮ้ยผมไม่ได้หาเรื่อง
ทีวีพังก็ซ่อมไม่ได้นะสัตว์
โอ้ยโอ้ยโอ้โห ฟังเหรอฟังเหรอโอ้โหโดนโดนแน่พี่เตยโอ้ยโอ้ย
อะไรวะอะไรวะอะไรวะทันทันวะทันทันทันเออได้พอดี
เอ้ย
แล้วเปล่าอ่ะ
โอ้ย ทีหนึ่ง
ข้อที่สามโอเค
กู
คุณหมีได้พอโต้อะ
อะไร
ทำไมกูที่สี่
เฮ้ย
ผมได้ที่สี่ได้ไงวะทุกคนฮะผมได้ที่สี่ได้ไง
นี่ไงแต้ม
ก็คุณโดนชนบ่อยอะ
ไป อุ้ยเก้าโอ้โหโคตร
โดนคนไม่พักเลย
เราแล้วคะแนนเสียคะแนนเหรอ
เยอะ
ฮะ
เฮ้ยไปไหนดี
ไอตอนที่ถือมันจะล่วงเว้ย
ใช่มันเงินมันจะร่วงอะ
ขวาน้องขวาเออ
ไปขวาแล้วกันโอเค
<laughs> เออไปที่อัญเชิญตายไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย
หมีเข้าสุสานนะหมี
เฮ้ยเฮ้ยกุญแจดีกว่า
เย้
อืม
เอาคะแนนว่ะ กูอยู่ที่สุดท้ายไม่ได้ทุกคนเราเป็นอัศวิน เห็นหมวกผมด้วยผมหมวกอัศวิน <laughs> พอดีหาไม่ได้หาที่คล้ายๆได้มา
ช่างเหล็ก
อืมไปหามันเลยดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ไปหามันทำอะไรได้อะ
ถ้าเรามีอาวุธเราจะฆ่ามันได้ใช่ป่ะเพราะมี
หืม
อ้าว
หลอดเลือดอะที่เข้าใจถูก
ไม่รู้ไม่เคยฆ่ามันอะ
ไหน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 ปืนบอกไปหามันนะเฮ้ยเฮ้ยปืนปืนได้ปะเนี่ยเฮ้ยปืนได้เลยปะเนี่ยโอ้โห
มันต้องฆ่ามันได้แน่นอนเดี๋ยวพี่ไปหาเอง อะไรอะช่วยวิญญาณ
โอ้โห้
โอ กูเหมือนขึ้นสวรรค์เลยสัตว์
ผมผมไม่เคยฆ่าผีเดี๋ยวผมเอาไปฆ่าเพื่อนอย่างเดียวเลย
เฮ้ยโอ้โหพูดนี้
เชี่ยจริงๆเลย
อืม
เฮ้ย
ได้คะแนน
ปืนคนใจเหลือศูนย์อะ
สาม เฮ้ย
แล้วผมไปไหนอะ
ไม่ใช่ไงคุณกุญแจกุญแจเดี๋ยวนะ
อันนี้อะไรเลือกเลือกว่าจะเอาเลื่อนหรือว่ากุญแจแบบคนที่มาตกช่องนี้
อ๋อเออใช่จะเอาคะแนนหรือว่าจะเอาเลือด
ไม่ไม่มัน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 จะให้เรื่องพี่เสียปะ
ฮะอ๋อเสียกุญแจหรือเสียเลือดปะเป็นยมทูตอ่ะ
อ๋อไม่มันอ๋อไม่
ไม่ไม่
คุณมีอะไรมี steal from อ๋อมันอยากให้พี่ขโมย
แบบว่าอยาก
ได้เอง
มันอยากให้พี่ขโมยเลือดขโมยกุญแจพี่
สมมติสมมติผมไปตก เออสมมติผมไปตกช่องพี่โละผมก็โดนขโมยสิ่งที่พี่โละ
มันจะ
ท่านของข้ามาถึงแล้วพื้นที่
เลือกอะ
อืม
เอ้ย
นี้เป็นของเจ้าแล้วเจ้า
ใช่ลูกน้อง
ก็เนี่ย
อย่าให้ขโมยของ
เอากุญแจหรือเลือดพี่เลือกเลย
อ๋อ อืมเลือดอยู่แล้วบอกว่าวะ
อ๋อเนาะนี่สั่งลูกน้องใช่ไหมสั่งลูกน้องอ่ะตาคุณละ
โอ้โห โอ้โห
อ๋อแล้วไงถ้ากุญแจถึง limit มันอะมันก็จะเปลี่ยนเป็นหนึ่งถ้วยใช่ปะก็คือหนึ่งถ้วยนำอยู่
ไม่ใช่มันถ้วยเหมือนนั่นคือปลดล็อกช่วยผีนั่นน่ะไอ้ผีคนนั้นน่ะ
ใช่เหรอแต่กุญแจตัวเองลดเหลือศูนย์นะ
อ๋อ
ไม่ใช่ไงก็ใช้กุญแจเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนในการปลดไง
เอากุญแจไปเรื่อง
เอ้าเหรอแต่หนึ่งถ้วยก็คือคะแนนเหมือนกันใช่ปะ
ใช่
ใช่ถ้วยคือ
ใช่แล้ว
ใครใครที่ถึงห้าถ้วยก่อนอ๋อไอ้เหี้ย
คะแนน
มันมีห้าถ้วยแต่เหมือนว่าเก็บใครเก็บเยอะสุดมั้ง
ไงวะไปซ้ายมึงปล่อยหิมะไปคนเดียวเลย
ได้แบบเนี้ย
เอ้ยเอาวิเตอร์ให้ปล่อยผมลงไปวิเตอร์สายเลยสายเลยโอ้วิเตอร์ไม่ไปสายอะ
<laughs> หนึ่ง step เออนี่
เฮ้ยโด
เฮ้ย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 เก่งมากก็
อ้าว
โด
มาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยไม่ใช่เอ้ยไปหาปืนหาปืน
เดี๋ยวปืน
ยัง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 
เฮ้ย
อืม
มันล็อกอยู่มันล็อกอยู่
โอเคอะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะอุ้ย
อยู่
อ๋อลูกบอลนะแบดมินตันนะ
สะท้อนเหรอ เอ เอ ดี
เอดี
มันเยอะขึ้นมันเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยนะถ้าจำไม่ผิดอะ
เอ ดี เอ ดี ฟาร์มคีฟฟาร์มคีฟ
อ๋อใครพลาดเยอะสุดแพ้ใช่ไหมอ่ะรอบนี้กูชนะได้สัตว์เมื่อกี้อ่อนให้
อ่าเด้งเด้งเด้งเอ้ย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 
เมื่อกี้อ่อนให้นะ เออเล่นกันอยู่สองคนแล้วไอ้เฮียไอ้เฮีย
เอ้ยแล้วไหนอะไหนผมยังไม่ได้เล่นเลย
ใครวะไอ้บ้า เฮีย
เอ้ยเอ้ย
นี่เดี๋ยวลุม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 
ผมไม่ได้ขยับตัวเลยเนี่ย
ไอ้เฮียมันมาผักกูสองอันเมื่อกี้
เอ้ยเอ้ย
ผมไม่ต้อง ผมไม่ต้องขยับตัวเลยวะ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
จะมองไหมอ่ะคุณกำลังจะตายในสาม สาม
เฮ้ย
อ๋อมันแบบเอาคะแนนแบบ
ใช่
ส่งฝั่งไหนโอ้
ตายซะ ตายซะตายซะกูเต็มเลยเฮียเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้มันมาฝั่งนู้นมากไอ้สัตว์
เอ้ย เอ้ยผมผมไปเลยเออเออ เออ
เอาว่ะดูผมด้วยพี่ดูผมด้วยดูผมด้วยผมได้อะไรดูด้วย
โอ้โห นี่มันเซียนเซียนมินิเกม
โอ้ได้เลยไอ้เฮียได้โซกุล <laughs> อ้าว
อุ้ย
เฮ้ยไปเราที่หนึ่งอะเราอะ
อ่าขอใช้
ฮะ
item ไหนมีอะไรบ้าง
ตายซะเฮีย
เอาแล้วคนนั้น
<laughs> แล้วกล่องสุ่มอะ
เอาเรื่อง อ่ะเปิดเลยเปิดเลย
สุ่ม open อุ้ยระหว่างนี้อะไรอะ อุ้ย
นี่อย่า warp เลย warp
อ้าว warp ได้ได้ของ warp เหรอมาไหนเข้าสุสานเฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยง่ากุญแจเอ้ย
เฮ้ยไปขวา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  ไปขวาไปขวา
แต่หมีต้องได้หนึ่งแต่หมีต้องได้หนึ่งนะ
ไปขวาไอ้เหี้ย
เฮ้ยเปิดได้เลย
ได้ได้เลยว่ะ
อุ้ยเออ
เอ้ยเหมือนแค่ผ่านก็พอป่ะดูทรงแล้วงั้น
ใช่ไป
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวมา
เอา
แค่ผ่านก็พอ
ตรงนี้ว่ะ ตากูละไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ผมว่าใครใครถึงห้า
กูที่สี่
เฮ้ย
ในในมีใครที่ยี่ห้า turn เนี่ยใครชนะใครถึงห้าก่อนหรือใครเยอะกว่าก็คือ
อืม
โอเคก็คือห้าถ้วย
เลย
เอ้
แต่ขวาบนอะ
ย
ขวาบนมันเขียนบอกอยู่อะมันบอกว่า
พี่เห็นว่ายี่ห้า turn
first to ห้าถ้วยอะถ้าถึงห้าถ้วยก่อนแล้วชนะ
ผมว่า ผมไม่บอกแล้วกันอุ้ยนี่สองช่องเลยเหรอโอ้โห
ไม่พี่โรก็สองช่องไหนมา
มือเยอะอยู่อ่ะ
พี่โรก็สองช่องเหมือนกัน
มือเลอะอยู่
โอ้มันได้สองช่องเลย
ทำไมกูได้ที่โหลตลอดเลยเนี่ยไอ้สัส
มือเยอะอยู่ เยอะแห้ง
<laughs> วิ่งวน <laughs> เดินวิ่งวนวะ
<chuckles> ชิวเลย
ฮิลลิงตากูแล้วอ้าวไม่ใช่สัตว์เอ๊ะ
<chuckles>
นัวสตาร์เทิร์นละ
เฮ้ยปืน
ไอ้เหี้ยมันมี shotgun นะทุกคนมันไปหากูโละได้แล้วมันยิงโป้งเลยด้วย
เฮ้ย เฮ้ยเอาละแต่เกิดอะไรขึ้นถ้าปืนได้เริ่มก่อน
เอ้ย ยิงตากูแล้วไอ้เหี้ย ข้าคือรักเออแปดไปเลย
อุ้ยไปเฮดอุ้ย
ซ้ายขวา
ไกลไกลมากพี่เต้ยสายเลยสายเลย
เอ้ยจัดไป
เอ้า
อ๋อเดินวนแล้วเนี่ย
นี่ไงแล้วพี่เต้ยก็ไปซ้ายไงพี่เต้ย
ไงฮิว อ้าว
อ่าเดิน
ไปซ้ายอ้าวอ้าวอ้าว
เอ๊ะมันจะกลับไปหามะ
<laughs> หมั่นไส้หมั่นไส้ชื่อ่ไง
ไม่ใช
เปลี่ยน
ละ
แซฟ
โหดักหน้าด้วยดักหน้าด้วยดักหน้าด้วย
โอ้โหแล้วมันดักงี้อุ๊ยอะไรโอ้
อุ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
โห
เฮ้ยแฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
<laughs> เว้ยดูดีๆนะครับเว้ยเว้ยผมผมซ้ายผมซ้ายผมอยู่ซ้ายผมอยู่ซ้ายพี่พี่ซ้าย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 
เฮีย เฮ้ยผมอยู่กริฟฟินดอร์ทุกคนอยู่กริฟฟินดอร์ไอ้เหี้ย
ไปไหน
อะไรไม่แบ่งไว้เขาแยกวงไอ้สัตว์
ซ้ายซ้ายขวา ซ้ายซ้ายพี่ซ้ายซ้ายซ้าย
ขวาไอ้เหี้ย เฮ้ยขึ้นยังไงวะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ล่างล่างพี่ล่างล่าง ขวาล่างขวาล่างขวาล่าง ขวาขวาซ้ายซ้ายซ้าย
โอ้ยอ้าว
โอ้ยโอ้ยอ้าวอ้าว
<laughs> เอาตายแล้วตายเลยอ่ะ ไม่แล้วแซฟคุงอ้าว
อ้าว โอ้
กริฟฟินดอร์กริฟฟินดอร์ไม่พลาดโอ้
โอ้โห
เชียร์แม่มดว่ะ
โอ้ยปวด
แม่มด
ผมอยู่ขอบผมอยู่ขอบเกินไปเหรอเนี่ย
คะแนนล้านคะแนน
สลิธีรินหนึ่งคะแนน
เฮ้ยล้านคะแนน
โห
โอ้หิมะได้
โหเอาเวลาอุ้ยเออ <laughs> โอ้โห
โอ้ คุณคุณเอ้ยคุณปลดล็อกชีวิตเลยคุณรอดในห้าสิบวิทำไมมีคนน้อยกว่านี้อีกเหรอน่ามีคนน้อยกว่ากูครับคนนึง
โอ้ที่สี่โอ้โห โอ้ย โอ้ยไม่รู้เหมือนกันครับใคร
พุ่งเหรอ
ใช่มันจะพุ่งแล้วมันเหมือนจะถ้าพี่เหมือนจะเหมือนจะชนคนที่อยู่ข้างหน้า
พุ่งวะ โอ้ยเอ
โอ้
ด้วย
็น
ย
ไปไหนอ่ะ
อ๋อเอ้ยได้ฮิวอ่ะ
<laughs>
เอ้ยได้เดินต่อยเหรอ
เฮ้ยโอ้โห
ใช่
ยังไม่ได้ฮิวอ่ะยังต้องหยุดก่อน
ถ้า
เฮ้ย
เฮ้ยวิญญาณ
ขวาขวา
วิญญาณด้านซ้าย
มันหยุดได้เลยปะ
ได้เลย
ของซ้ายของนะ
ขวาได้เลยขวาได้เลย
เอ้ยไม่เอาของสุ่มเหรอ
เต้ยพี่เต้ยมีพี่เต้ยคน
<laughs>
เอาไป
โอ้
เดียวยังไม่ได้นะพี่เต้ยมีพี่คนเดียวนะ
จะจะ
ไอ้เชี่ยก็กูได้ฮีโร่อย่างเดียวเนี่ย
ไหนพี่เต้ยเออพี่เต้ยต้องมีถ้วยแล้วนะทุกคนมีถ้วยแล้ว
พี่เธอแล้วเฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตกใจข้างหน้าคืออะไรอ่ะ
โอ้เดี๋ยวมันจะหยุดด้านหน้าไม่รู้ว่าไม่รู้ของกะโหลกอย่างเดียวเห็นแต่ เห็นแต่สัญลักษณ์
เฮ้ยจะเบิด
เฮ้ย
แล้วทำไมกูได้เดินคนที่สี่อยู่อีกแล้วอะทำไมวะ
โหเก้า ไม่ใช่
ก็พี่ก็พี่
เพราะว่า
ผมเหรอ
ที่โห
หิมะวาร์ปไปไง
ผมผมที่สี่ไม่ใช่เหรอรอบนี้หรือเปล่า
หิมะเปลี่ยน
เออแต่ไม่ซ้ายด้านซ้ายมันจะเลขขึ้นเลขที่สี่อยู่เลยหรือมันไม่
ก็เมื่อกี้หิมะ
ไม่มันมันแบบ
ขึ้นตาม
ใช้อะไรป้าพัดเข้าปะ
ลำดับเปล่าพี่เต้ยแบบว่ามีถ้วยหนึ่งบวกกุญแจอย่างเงี้ยคะแนนอืม
อ๋อ อ๋อโอเค อ้าวพี่ที่สามว่ะอ๋อเมื่อกี้แหละเขามันมันมันคงไม่ได้ขึ้น อ๋อ turn order ดูขวาบนไอสัตว์ด้านซ้ายคือผู้เล่นเฉย
ใช่ไง
ใช่ Ten Order มันดูจากมินิเกม
เฮ้ยไม่ให้กูเลือก โอ้โห
<laughs>
เลือกไม่ได้พี่มันเป็นทางไปแล้วมันเลือกไม่ได้
แหมไม่เห็นได้อะไรเลยอะเฮ้ยซอมบี้มะตีแม่งเลย
เฮ้ย
protecting เหรอ
เตะเอ้ย
อะไรวะ
อ๋อเนี่ยมันเนี่ยมันถ้าเกิดเจอซอมบี้มันไม่เป็นไรไง
เฮ้ยสามหนึ่งสองสาม
มันจะเมิน
อ๋อ
อุ้ย
ไม่ไม่ไม่ได้
เฮ้ย
จรวด
ไม่ใช่พี่มันไม่ได้เมินแค่มันมันรับ
เฮ้ย
damage แทนเฉย
เอ้ยเอ้ย
น้องจัดเลยถึงปะเนี่ยเฮ้ยถึงเลยเหรอ
ลงไปเนี่ย เฮ้ยอย่าอย่า
เฮ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เอ้ยไม่ถึงไว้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 เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอะดูก่อนนะ
โอ
พื้นร่วง้พื้นร่วง
อย่าตกนะครับอย่าตก
ที่โหลแน่นอนรอบนี้
โดดได้โดดได้
รอบนี้ที่โหลแน่นอน
spacebar โดดได้เฮ้ยเฮ้ย
คุณดูไม่ออกนะว่าไหนโดดไอ้เหี้ยมันมุมกล้องอย่างนี้
เฮ้ยดูดู
โอ้โห
โดดนะโดดนะโดดโดด
ผลักได้ปะ
อ่าผมขอลอกหน่อยขอลอกกันบ้านหน่อย
ผลักไม่ได้
อืม
อืมอืม
เฮ้ยเฮ้ยสิเฮ้ยเฮ้ยดูเริ่มสับสนละเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยเนี่ย
แหมง่ายง่ายง่าย
เฮ้ย อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางไอ้
ๆอยู่ตรงกลาง
สัตว์เอ้ย กูอีกแล้ว
เฮ้ย
กูอีกแล้ว พวกนี้มันโกงไว้ทุกคนเว้ยจริงๆแล้วแบบมันเคยไปดูคลิปมาก่อน
ไม่พี่
เออ ไม่ไม่มันก็ซ้อมมาก่อนนะไอ้ว่าเออไอ้เชี่ยอ้าวศพลอยขึ้นมา
อุ้ย โอ้ ผมครั้งแรกพี่พี่ดูนาทีผมได้ชั่วโมงการเล่นผมเนี่ย
เฮ้ย เนี่ยโม้ทุกคนเนี่ยนี่ผมก็ไม่รู้อยู่แล้ว
เออ
เป็นแฮกเกอร์คนเนี้ยทุกคนเนี่ยชื่อฮิมะ
ไอ้แม่ง
อ๋อ
มันเป็นแฮกเกอร์
ไอ้แม่งงอแงว่ะไอ้เหี้ย
อ๋อโอ้พี่อะไร